นี่คือ wild blackberry นะคะ แล้วก็พี่กันเอามาทำเค้กแบบนี้นะคะ ค่ะ ก่อนที่พี่กันจะพาไปทำแล้วพาเก็บนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ Hi guys, this is wild blackberries that I pick and I'm making cake. So before I going to show you, please subscribe, like and share. Right guys, okay, if everyone ready, let's get started ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พี่กันก็จะพาไปตอนเริ่มแรกเลยค่ะ ว่าพี่กันทำยังไงนะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
เก็บอะไรครับ
กิน
เก็บอะไร
Picking blackberries.
เยอะไหม
เยอะเยอะพรุ่งนี้วันอาทิตย์
เออใช่ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ โอ้ย พี่น้องเอ้ย Everyone, it's a season. If we not come now, it's going to be overripe. Just about <laughs> ripe to take. Actually, we have to choose as well. ต้องเลือกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บางหน่วยมันก็อันนี้เด้สุกไปแม่ต้องเอาลูกแบบว่าหน่วยแข็งๆเนี่ยนะ เห็นบอกป๊าดอ่อนซ้อนจ้ะ เจ้าก็ได้หลายแถวๆโอเค เดี๋ยวคอยไปเก็บคนเด้อ เด้อ ไปเก็บคนเด้อ
เออ
สวัสดีค่ะ Hi Fudi, How are you นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของพี่กันนะคะ พี่กัน วันนี้จะมาเก็บอะไรมาเก็บอะไรมาดูกันค่ะ มาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่นั่นเองนะคะ หมากเล็บแมวป่าจ้าพี่น้องเอ๋ยอุ้ยดกขนาดดำปีลี่อยู่เนี่ยป๊าดสุดยอดปะเนี่ย จะไปทำอะไร จะเก็บเอาไปแช่แข็งค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่รู้ว่า จะไปเก็บเอาไปเฮ็ดหยังนี่เนาะนี่เนาะเฮ็ดเค้กบ่ <laughs> ค่ะค่ะไปเก็บกันไปเก็บกันค่ะ ไป อันที่ว่ายังเขียวอยู่ก็มีนะจ๊ะ หน่วยตั้งบักเอฟขนาดของป่าเนี่ยจ้ะ เขาขายอยู่ในไอ้ตลาดก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตไหม อันกระโปรงหนึ่งได้อยู่เด้ประมาณ2-3 บาทกระโปรงหนึ่งนะ2-3 ปอนด์ป๊าดพี่น้องเบิ่งอันช่อนี่ปื๊ดสุกหมดเลย บางลูกก็แบบว่า นิ่มไปแล้วไหมจ๊ะ เราเลือกเอานะ แบบว่าสวยเลือกได้ประมาณนั้นนะนะหลายขนาด ไม่รู้จะเอาลูกไหน ปื๊ดพี่น้องจ๋า everybody น้ำบักเล็บแมวป่าจ้ะลองดู น้ำก็คมคม เก็บเก็บเก็บหลายขนาดจ้ะอยู่บ้านพี่กันเคินว่าบักเล็บแมวป่าจ้ะ อยู่ที่อังกฤษเขาเอิ้นว่า Black Blueberry Wild Black Blueberry ว่าซั่นว่าป๊าดบางช่อนี่พี่น้องตำปิลี่สุกหมดเลย เลไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย โอ้ยเขาสิได้หลายป่ะเท่าน้ำปักแบบว่าเยอะจริงๆ หลายอีหลีจ้ะพี่น้องเอ๋ยส่วนหนึ่งก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ เพราะว่าลุงนิกเขาชอบใส่เป็นสมูทตี้ไหมจ๊ะเรามักจังสันปื๊ดปังหมูนี่ ทุกๆลูก สุกหมดเลย สุดยอดปะจ๊ะ อยู่อังกฤษเนี่ย ของป่าเยอะ หน้าเห็ด หน้าเห็ด หน้าผลไม้ป่า หน้านู่นนี่นั่น หลายคักจ้ะ อันนี้อยู่หลังบ้านพี่กันเด้อพี่น้อง ไม่ได้ไปไกลค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไกล กะว่าจะเข้าป่า แต่ก็มัวไปเที่ยวไปธุระปะปังก็เลยไม่ทันเข้าป่า ก็เลยมาเก็บผลไม้นี่ ทำคอนเทนต์นิดๆหน่อยๆนะ พอได้อยู่ได้พี่น้อง พอหรือยัง เดี๋ยวอีกสักหน่อย พี่กันคิดว่าอาจจะเอาไปทำเค้กแบล็คเบอร์รี่นะคะ รสชาติอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ เป็นไงคะเพื่อนๆทั้งหลาย สบายดีกันเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้อังกฤษหน้าร้อนอยู่นะคะ แต่ก็เหลืออีกไม่นาน เมื่อคลิปที่แล้วพี่กันทำปลูกผัก ปลูกพริกอะไรนะคะ ที่ให้ดูนั่นแหละ ถ้าเขาเลิกร้อนแล้ว ของพวกนั้นน่ะ ก็จะไม่มีความหมายเลย ที่ปลูกนะคะ ล้วนแต่ก็โหระพาได้อยู่ค่ะ แต่ไอ้พวกพริกพวกอะไรนี่ต้องเด็ดแล้วก็มาให้เขาแดงข้างล่างข้างนอกเนาะ แต่ได้นะคะกำลังออกหมากออกดอกเลยเต็ม วันนี้ก็เลยพามาเก็บ หมากเล็บแมวไหม พอแล้วค่ะ ได้เท่าไหร่เธอ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่ค่ะ กลับบ้านกันไปล้างนี่ก่อน เดี๋ยวไปดูว่าจะแจงอะไร ทำเค้กไหมถ้ามีแป้งมีไข่ ก็จะทำเค้กด้วยพี่น้องเอ๋ย
Cake.
เค้กเอาเค้กไหม
Ooh, j'adore le cake.
เออ บอกจะดอละเค้ก ฉันชอบเค้กมากว่าสันว่า เอาลังเศสเลยเธอ เว้าลาวว่าเป็นเว้าฝรั่งเศส โอเค <laughs> หัดพูดฝรั่งเศสไว้ค่ะ อะไรเดือนหน้าเราจะไปปารีสกัน เดี๋ยวไงก็คอยดูกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็กลับบ้านกันเนาะ หนึ่ง สองอัน ไหนดูสิอีกอันหนึ่งเธอ สอง <laughs> ค่ะ กลับบ้านกัน นี่ก็คือ บักเล็บแมวที่เหลือจะเด้อ กันจะแช่ตู้แข็งไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ สาม เราก็จะตีเขาให้ตั้งยอดนะคะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ แล้วพี่กันก็จะตีไฟต่ำนะคะ ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ หอมห่วยๆอยู่ นุ่มมาก ทีนี้พี่กันจะรอให้เย็นเด้อแล้วเราก็จะมาแต่งเค้กกันนะคะ เดี๋ยวพักไว้ให้เขาเย็นก่อนเนาะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ มันไม่ยากเลยค่ะ วิธีทำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พี่กันจะลองชิมดูเนาะ นุ่มมากๆค่ะ อร่อย หวานค่ะ เปรี้ยวปะแล่มปะแล่ม แล้วก็หวานเยอะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาสุกแล้วนะคะ This one is already ripe, wild blackberry, and now it's kind of sweet rather than sour. So, and when make cake, they release a fragrance of sweetness. Very nice. ถ้าใครอยู่ที่อังกฤษหรือแถวโซนยุโรปนะคะ พี่กวันว่ามีไอ้ wild blackberry เนี่ยเยอะเลยนะคะ ภาษาลาวก็คือบักเล็บแมวป่าแม่จ๋า <laughs> นะคะ แบบบักเล็บแมวป่าเนาะ แซ่บขนาดเนาะ <laughs> ไงก็พี่กันขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ยังไงก็เราค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ Hi guys, Please subscribe, like and share if you like my content, and I will see you next time. Look after yourself, guys. Bye for now. Bye. Much love from UK.